เฮ้ย
เฮ้ย
จุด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  today feel like วันนี้ก็เหมือนวันก่อนที่เคยเอาว่ามึงใส่ทับเลยนะ
อาจจะดีนะ
เออได้เดี๋ยวกูใส่ซับเอง เดี๋ยวกูใส่ซับเองง่ายๆเลย
เฮ้ยยัง ทำไม
กูอยากเข้าเหมือนกันกูอยากเข้าเหมือนกัน
ไม่ได้ กินไม่ดี
เฮ้ยโอ้โหพวกเราแม่งแบบ เชี่ย โคตรแบบลูกผู้ดีอ่ะชีวิตพวกเราแม่งก็ลูกผู้ดีเลยอ่ะ
อยู่ในบ้านยังใส่สูทอ่ะ
เฮ้ยเฮียพวกกูต้องกินโบนัสไอ้บูกูขอหมดเลย
เฮ้ยเปิด
ควายเอ้ย
เปลี่ยนเสื้อใช้ห้องน้ำเช็คเมล
เสื้ออยู่ไหน
ลองเดินดูตามห้องหน่อยแล้วกันนะ
ไม่นี่ห้องนอน
น่าจะต้องทำเป็นลำดับนะนั่นคือต้องเปลี่ยนเสื้อก่อน
ทำไมไอ้บูมันเปิดประตูได้
เนี่ย เห็นเสื้อเป็นเสื้อตรงนี้
ได้
เฮ้ยมาเปลี่ยนเสื้อเลย นี่คือบ้านเรา
นี่แกเรา
ให้ไป
เอามันเปลี่ยนเนี่ยอ๋อเช็คเมล
เช็คไหม ไอ้บูเปิดประตูนี่กูเปิดไม่ได้วะ
อ๋อนี่อะเมล
กูเปิด ยังเปิดไม่ได้เปิดไม่ได้
เอา
ไอ้บู
แค่นี้นะ
เอา
เอานอน
เอานอนเลย <laughs> นอนเลย
โซฟานี่เลย เอา
ไปโอ้โหแล้วนอนห้องเดียวกันด้วยนะภู
ไอ้นอน
นอนห้องเดียว <laughs> นอนห้องนี้ห้องนี้
ไอ้ไม่รู้กูนอนโซฟากูนอนโซฟา
มึงหาที่นอน
อ๋อนึกว่านอนห้องเดียวงั้
นะ หาที่นอนที่ผีมันไม่จำมึงได้ไหม
นกูนอนห้องนี้แล้วกันลาก่อน
เฮ้ยมึง ทิ้งกูไว้ข้างนอกนะ
เอ้ยปิ้นเหมือนมันนอนได้สองคนอ่ะปิ้น
ไม่ได้
ไม่ได้อ่ะไม่ได้อ่ะอันนี้คืออะไรมืดแล้วใช่ไหม
ไอ้ check on roommate ดูห้องข้างๆสวัสดีจ้า
อ๋อ
เอา
อ๋อ
คือกูกดถูกห้องใช่ไหม
ปิ้น ปิ้น
เฮ้ย
เฮ้ย
เปิดม่านอุ้ย
ไอ้ยะ
เอากูนึกว่าไอ้ปิ้น
เฮ้ยอันนี้คืออะไร
เพื่อ รูเมท
แล้วไฟมึงโอ้โหไอ้เหี้ย
เอา
เอาเอา
โคตร ไอ้เหี้ย
เอา
เอ้า
พวกมึงอยู่ไหน
ไปเปิด
เอาไอ้
พวกมึงอยู่ไหนพวกมึงอยู่ไหน
มึงอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มึงทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะไร
อ๋ออ๋อตัวละครแม่งย้ายมาตาม cutscene เลยอ้ย
อุ้ยุ
รูปหัวใจด้วย
ปูมึงเห็น อะไรรูปหัวใจวะ เฮ้ย
มันพ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ยายาม
อุ้ย
เฮ้ยบ้านเราจะเป็นไรแบบปะ
อุ้ย
หา
ฟุก
อะไรบางอย่าง เฮ้ยแล้วทำไมกูเปิดทีวีได้แต่กูปิดไม่ได้อะไรเนี่ย
หาอะไรอะหาอะไรดิกูหิว
เทียนไหมอ่ะ
เฮ้ย มันมาบ้าน
เฮ้ย
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วใช่ไหม
มาบ้านพวก
ฟุกมันมี puzzle
Puzzle อะไร ไหน
เนี่ยฟุก puzzle เนี่ยให้ใส่ตัวเลขตามตรงเนี้ย
1 3แสดงว่าต้องหาอะไรที่เป็นตามลำดับใช่ไหมอ๋อ
อุ้ย กด E
โอเค
ออกมาแล้วเอ้าทำไมกูเห็นตัวเองวะ
เฮ้ยไอ้พวกกูทำอะไรไอ้พวกกูทำอะไรวะไอ้เชี่ย
เอา
เออ
กูแอบห้องนี้แหละ
เฮ้ยปิดแอปปิดมาปิดมา
อุ้ยทำไม Watch TV How long I'll behind you behind you ก็มีแต่พวกมึง
เฮ้ยเนี่ยเป็นไอ้พวกไอ้หน้าต่างพวกเนี้ยมันมีตัวเลขบอกอ่ะ
หน้าต่าง
เนี่ย นี่เขียน7
หัวใจ 9โอเคหัวใจ9แล้วก็
เราอาจจะต้อง
เนตรวงแหวน1เฮ้ยประตูมันเปิดเฮ้ยภูประตูมันเปิดประตูหลังบ้านเปิด
ไหน
นี่ประตูหลังบ้านเปิด
กูเห็น กูเห็นด้วย
เฮ้ยปิดได้ไหมวะมันคืออะไรวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยออกไม่ออก ไม่ออก
นี่อะไรวะ
ห้ากะโหลกห้า
กะโหลก5
ตะกี้เรามีอะไรบ้างนะ
เนตรวงแหวน1เนตรวงแหวน1หัวใจ9
เฮ้ยมันไม่มีบอกเว้ยคือเราต้องใส่อะไรก่อนเว้ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยสุริยุปราคา7
เทียนแปด
ว่าห้องนี้มี something เราต้องอัดกันอยู่ในห้องนี้
ไอ้เหี้ย
คือ
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเอา
โอ้ยพวกโอ้ยปิง
เอา เอาเอา เอา
ไอ้เหี้ยปินเลี่ยโดนแล้ว
เอ้า เอ้า
เอากูโดนทะลุกำแพงเลย
อะไรอะ ไอ้วิ่งเหรอ่ะ
ไอ้เหี้ยมี stamina ให้วิ่งด้วย
ขอให้กดเมาส์คลิกทำไมอะ collect candle อ่าเอาเงินอ่า
หยิบเทียนเหรอ
เอาเทียน check the window for the candle กด Q
เฮ้ย
stun ไอ้เหี้ย
อะไรนะ
กด Q เพื่อ stun ได้
เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงตีนด้วยเหรอ
ไอ้นี่แย่แล้ว
อ๋อกดคลิกขวาค้างเพื่อชาร์จ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะต้องไปหยิบเทียนก่อนใช่ไหม
ชาร์จยังไง
ใช่หาเทียนหาเทียนกูเล่นอะไรเนี่ยคือตอนนี้กูกำลังเล่นอะไรอยู่
เออว่ะเอ้าเทียนตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ว่ะคือให้เราเอาตัวรอดในนี้ใช่ไหมหาเทียนให้ครบ100เลยว่ะ
ลองนะ
ผู้ทรงแบบเหมือนต้องแยกอะถ้าเกิดอยากจะเล่นให้จบอะ
ไม่จบแน่นอนฟุก
ผู้กูยังไม่เจอเทียนเลย
กูเจอไปแล้วงานอ่ะ
เชี่ยแล้วมึงเก็บเทียนไงคือกด E เลยใช่ไหม
คลิกอ่ะคลิกเลย
คิดเลยเอ้ยเอาจริงๆนะไม่เจอเทียนว่ะเพราะว่าเห็นแวบๆอยู่เทียนที่มึงไปเก็บคือมันเป็นเทียนสีขาวใช่ไหม
ใช่เทียนตั้งโต๊ะอ่ะ
อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร พวกมึง
เจออะไร
<laughs> กูวิ่งกลับแล้วกูวิ่งกลับแล้วกูกลัวแล้วกูขนลุกจริงอะเนี่ย
ไอ้เหี้ยกลัวจริง
ห้องนี้มันต้องยันบ้างเลย
โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
ทำไมว่าเจอตัวเหรอไปรีบรีบรีบออกไปเลยดีกว่าไหม
อะไร มันแสดงว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะมันจะวางเทียนเรื่อยๆอ่ะ
วางแล้วจะต้องหาเก็บเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอแล้วหน้าต่างนี่คืออะไรอ่ะคือแบบว่าเวลามีตัวไหนที่แบบยืนจ้องหน้าต่างแล้วก็
อ๋อพวกฟุตมึงต้องเปิดหน้าต่างไว้แล้วก็เก็บเทียน
เฮ้ย เก็บเทียน อุ้ยอ๋อ
เอ้ยเทียน
ใช้เมาส์
เทียน
โอ้โห
เทียน มันในนี่มันให้2%ด้วยเวย
เฮ้ยต้องไล่เปิดหน้าต่างแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกม
เทียนเดี๋ยว เฮ้ยเจอแล้วหนึ่งอัน
เชี่ยเชี่ยเจอตัวกูเจอตัว
กด Q เพื่อสตันมึงเพิ่งสอนกูเนี่ยนะเทียน แล้วก็ เทียน
เราต้องได้ไล่เดินเก็บเรื่อยๆอะ
ใช่เลยเดินเก็บเรื่อยๆเดินตามหน้าต่างเชี่ยคือแบบว่ามันมีบางอันที่แม่งแบบว่ามันไอ้เนี่ยอะไรว่ามันซ่อนแบบซ่อนมิดชิดเลยอะพวกมึงมานี่เร็วมาเร็วมาเร็ว <laughs> อยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้อยู่รวมกันไว้
ไหน อยู่ไหนวะ
อยู่มุมเลยอะภู
กูกด Q เพื่อ stun กู spam Q แม่งไม่ stun ให้กู
โดนแดกเหรอ
ไม่ ไม่โดน
เฮ้ยเอ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะ
ไหนกันวะ
เฮ้ยภู
ไอ้ที่อยู่ดีจอกูซูมนี่กูตกใจ
กด spacebar นี่เป็นการกั้นหายใจใช่ไหมปีนหันหลังมา นี่ เดินตรงไปเรื่อยๆ
เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่ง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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยกูโดนแล้ว
มึงดูกูไหน
กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้วเหรอ แล้วเกิดใหม่ไหม
กูโดนแล้ว ไม่รู้กูดูอยู่
ไอ้เหี้ยวิ่งไปบ้านผีปอบไปแล้วนะ
เฮ้ยก็นี่แหละบ้านผีปอบเฮ้ยมีกี่ตัวเนี่ย อ้าว อ้าวพวกมึงเป็นไงบ้าง
กูยังอยู่ดีมีสุข
กูเจอไอ้ปินแล้วแล้วภูเป็นไงบ้าง
กำลังรอดูอยู่กูจะเกิดใหม่ไหม
ปินยังไม่โดนแดกใช่ไหมเมื่อกี้
เกิดใหม่ไม่ได้ต้อง Robux ฟู
เอ้า แล้วพวกเราตายหมดนี่ทำไงอะ
จบแล้ว เริ่มใหม่ไง
เชี่ยเริ่ม
โอ้ลิมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะ
เฮ้ยกูดูกูมองกูดูไอ้ปิ้นอยู่เป็นวิญญาณ
33% แล้ว มันไม่แลดูเล่นยากไปหน่อยเหรอไอเกมนี้เอ้ยโอ้โห
อันนี้กูเป็นวิญญาณดูไอ้ปิ้นแหละ
เฮียเมื่อกี้มันบอกให้กูกั้นหายใจ
ชิปปิ้นไอ้ปิ้นไปแล้ว
ฮะ
กูตายอะไอ้เหี้ยกูมันบอกให้กูสแปมเลยมากู เลย
มันให้กดค้างเลย
กูเหลือคนเดียวนะ
ก็ค้าง ทันละ
เชี่ยเหลือกูคนเดียว